สบายดีพี่น้องเมื่อทุกคนพี่น้องเอ้ยบม่ได้พอกันสามมือพี่น้องเนื่องจากว่ามันากญ่เฉลี่เกินพี่น้องเอ้ยดำให้ดำหน้าพี่น้องมื่อนี้เป็นบรรยากาศยามแมลงอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องสิพาพี่พี่น้องมาเบิ่งทางต่ออีกมื่อนี้มันใหญ่เติบแล้วพี่น้องมาเบิ่งนํากันพี่น้องว่าว่ามันใหญ่สำหรับแล้วพี่น้องมาพี่น้องวะมาเบิ่งทางต่อพี่น้องก็เป็นบรรยากาศยามแมลงพี่น้องเอ้ยไก่สิมือแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นจากให้อยูหน้าขึ้นจากดำหน้าพี่น้อง ยากจะเลิกเกินพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ค่อยได้ายคลิปพี่น้องมาเบิ่งางต่อนกันพี่น้องมื้อนี้กเริ่มใหญ่หลายแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มใหญ่หลายแล้วไปใกล้บ่บ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่กล้าไปใกล้เบิ่งหงพี่น้องอืเริ่มใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยสิได้ขายตัวอ่อนทงนี้ยังบ่ใหญ่พี่น้องงนี้ยังน้อย บรรยากาศยำแรงพี่น้องเอ้ยไก่สิมือแล้วแหละไก่สิมือแล้วแหละพี่น้องเอ้ยกะมาเป็นรีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นคลิปสั้นๆไปหน่อยไก่สิมือแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยำแรงพี่น้องเอ้ยทางของเขาก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องไก่จะได้ขายตัวอ่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ย,ยู่หอยยูนาพี่น้องว่ากระดำนาพี่น้องเอ้ยดำนาได้สองมื่นพี่น้องบรรยากาศทงหอยทงนาสวยงามยามค่ำพี่น้องเอยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องพอากาันคลิปหน้าขอบุญขอบคุณสำหรับ สวัสดีครับติดตามรับชมเป็นกำลังใจพี่น้องเอยก่อนจากกันมนันีก็ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีตลอดไปด้วพี่น้องไปก่อนพี่น้องสบายดี